ผู้นำโง่ เราจะตายกันหมด กลายเป็นเรื่องจริงท่านทั้งหลายครับ เรามีนายกรัฐมนตรี เรามีคณะรัฐมนตรีที่มีอาการเหมือนคนคล้ายฉลาด
นั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในระหว่างนี้โอกาสจะเกิดมีไหมมีเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ผมบอกแล้วไงเมษาพฤษภาแตกหักนะแตกหักในคราวนี้มันจะใช้วิธีการแตกหักทางการเมือง หรือจะเอาประเด็นโควิด สิบเก้า มาเป็นประเด็นการแตกหักมันอยู่ที่ว่าถ้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า รักษาได้ นะครับแก้ปัญหาได้มันก็ไม่สามารถเอาเรื่องของโควิด สิบเก้า ได้ แล้วเขาจะมาเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญมุกเดิมอะทุกรอบอะนะคนที่วางยุทธศาสตร์การเมืองฝ่ายต่อต้านเนี่ยจะเอาเรื่องเดิมประเด็นเดิมไม่รู้อะไรจะเอาทุจริตก็เอาไม่ได้นะจะเอาโกงก็เอาไม่ได้ก็เอาเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาตราบจนถึงปัจจุบัน สิบเอ็ด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ <coughs> วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นประเด็นการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกนะครับแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์จากจตุพรพรหมพันธ์และก็กลุ่มบรรดาแกนนำสารพัดสีตอนนี้มากันทั้งเสืองแดง ฟ้านะครับประกาศรวมตัวกันเพื่อทำการขับไล่พลเอกประยุทธ์และยืนยันว่าเดือนพฤษภาคมนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จะต้องลาออก
ในอดีตนั้นมีการพูดกันว่า เผด็จการ นั้นโง่เสมอ นั่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อมาถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แต่วันนี้ น้องๆเยาวชนคนหนุ่มสาวได้บัญญัติศัพท์หนึ่ง เป็นอักษรย่อที่บอกว่า ผู้นำโง่ เราจะตายกันหมด กลายเป็นเรื่องจริงท่านทั้งหลายครับ เรามีนายกรัฐมนตรี เรามีคณะรัฐมนตรี ที่มีอาการเหมือนคนคล้ายฉลาด เราตกอยู่ภายใต้การบริหารประเทศของบุคคลคณะบุคคลที่มีอาการคล้ายฉลาด แล้วเราจะรอดหรือครับท่านทั้งหลายครับ ไม่มีทาง ผมจึงกราบเรียนกับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านว่า วันนี้ การแก้ไขปัญหา การระบาดของไวรัสโควิดนั้น ถือว่าล้มเหลวไปแล้วล่ะ จะมาสาธยายจะมาอธิบายจะมาบูรณาการอย่างไร ประชาชนไม่เชื่อถือ เพราะประชาชนเห็นตำตา ว่าการแก้ปัญหาของพลเอกประยุทธ์นั้น ล้มเหลว ประชาชนเห็นประชาชนทราบว่าคนติดเชื้อโควิดนั้น นอนรออยู่บ้าน บางคนนอนรออยู่ห้าวัน ถึงได้ไปโรงพยาบาล บางคนรอเจ็ดวัน บางคนต้องเสียชีวิต คาบ้านตัวเองที่นอนรอให้คนมารับไปโรงพยาบาล มันถือว่าล้มเหลวที่สุดแล้ว ไม่มีรัฐบาลชุดไหนตั้งแต่มีประเทศไทยมาจะเห็นค่าชีวิตของประชาชนในชาติตัวเอง ไร้ค่าเช่นนี้ ท่านทั้งหลายครับ แล้วกระบวนการของพลเอกประยุทธ์ ที่บริหารชาติบ้านเมืองแก้ปัญหาไวรัสโควิดนั้น ใครต้องรับผิดชอบ เรื่องจริงก็คือว่า หลังการระบาดของไวรัสอู่ฮั่นเข้ามา พลเอกประยุทธ์ ได้รวบอำนาจการบริหารจัดการทุกสิ่งอย่าง มาไว้ที่กำมือตนเอง ออกพระราชกำหนดฉุกเฉิน ประกาศใช้ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านทั้งหลายครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อำนาจการแก้ไขปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด อำนาจการป้องกันการระบาด อำนาจการฟื้นฟูวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากไวรัสโควิด อยู่ในกำมือของพลเอกประยุทธ์ทั้งสิ้น พลเอกประยุทธ์จะมาตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จ ไม่มีใครในประเทศนี้เชื่อพลเอกประยุทธ์อีกแล้ว
ตอนนี้การเคลื่อนไหว นะครับของฝ่ายต่อต้านนะครับมีทั้งเสื้อเหลือง เสื้อแดง เสื้อฟ้า และกลุ่มที่เคยเข้าร่วมกับกปปส.เข้าร่วมกันทั้งหมดมีอดีตทหารเข้าร่วมด้วยนะครับตอนนี้รวมกันในการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีมุ่งเรื่องของเศรษฐกิจ มุ่งเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ล้มเหลวนะครับพรรคการเมืองอย่างก้าวไกลพรรคการเมืองอย่างเพื่อไทยซึ่งเป็นฝ่ายค้านก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น นะครับหลังจากที่พลเอกประยุทธ์นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปนะครับ เอาเฉพาะพวกของตัวเอง นะครับมีตำแหน่งแห่งหนมีหน้าที่ กีดกัน ผู้สนับสนุนในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเรียกว่าผลักมิตรให้เป็นศัตรูสิ่งที่เราเห็นคืออาจารย์ไพศาลพืชมงคลสิ่งที่เราเห็นคือไทยกรพลสุวรรณ เห็นพี่สมบูรณ์ทองบูราณแล้วก็อีกหลายท่านเลยนะพี่พิภพธงชัยนะและคนอื่นๆฝั่งเสื้อเหลืองฝั่งเสื้อฟ้าเนี่ยซึ่งเคยสนับสนุนเนี่ยกลับกลายเป็นฝ่ายต่อต้าน ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วมีโอกาสเป็นไปได้ไหม นะตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยจตุพรก็เคยวิเคราะห์ บอกว่าวันที่สี่เมษายนธันวาคมจะเกิดการรัฐประหารตั้งแต่ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับซึ่งผมบอกว่าไม่เกิด นะครับ แล้วก็จตุพรก็ประเมินว่าวันที่สี่ธันวาคมนะเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้พลเอกประยุทธ์อยู่บ้านพักทหารจะมีความผิดตามกฎหมายและต้องพ้นจากตำแหน่งแน่นอนในวันที่สี่ธันวาคมยืนยันมีวงนงวงในมาผมก็บอกว่าไม่ออก ยังอยู่ต่อนะครับก็จะได้อยู่ต่อนะครับ รอบนี้ จตุพรก็ยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์จะพ้นจากตำแหน่ง ในเดือนพฤษภาคม นะครับ แล้วก็ จะมีการลาออกเกิดขึ้นและพลเอกประยุทธ์จะไม่สามารถบริหารจัดการประเทศได้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ นะครับที่พลเอกประยุทธ์จำเป็นต้องลาออกเพราะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ นะครับ แต่มันอยู่ที่ใครอยู่ที่ พลเอกประยุทธ์เอง ถ้าพลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์ใช้หลัก ยุทธการป้องปราม เยียวยา ฟื้นฟูที่บนหลักไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยชัดเจน ใช้หลักคิดการบริหารในสถานการณ์วิกฤตชัดเจนเนี่ย ในยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจรวมทั้งปฏิรูปประเทศและก็จะนำประเทศเข้าสู่แดนศิวิไลซ์มันแก้ปัญหา ทั้งเศรษฐกิจ สังคมการเมือง ที่ผ่านมาในเฟสแรกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับที่มีการล็อกดาวน์ที่มีการเคอร์ฟิวทุกคนบอกเลยว่ามันอยู่ไม่ได้ แต่ทางกลับกันถ้ามาเปรียบเทียบกับเฟสแรก นะครับมันต่างกัน หมด จากโควิด สิ่งที่จะตามมาคือเรื่องของการเมือง มีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองทั้งทักษิณธนาธร นะครับฝ่ายต่อต้านพรรคการเมืองเขาทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยนะครับก็ออกองค์ข่าวประยบมาโจมตีพลเอกประยุทธ์ทุกๆวัน นะครับ พลเอกประยุทธ์ก็เร่งปฏิกิริยาทางการเมืองนะครับด้วยการ เร่ง ป้องกันยกระดับค่อยยกระดับด้วยการไม่ หลงด้วยการเคอร์ฟิวถ้าเคอร์ฟิวปุ๊บเสร็จเลยเสร็จเข้าทางเลยต้องใช้หลัก social sanction หรือบทลงโทษทางสังคมซึ่งเขายังคงแม่นยำยุทธศาสตร์และเดินไป นั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนพฤษภาคมมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงไหมมีโอกาสแต่อยู่ที่ใครอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ทำไมแม่นยำในยุทธศาสตร์ไหมแต่สิ่งที่ผมเรียนไว้ไง ทุกพวกทุกเหล่าทุกสีทุกพรรคจะมารวมกันเป็นหนึ่ง วันนี้เพื่อนของพลเอกประยุทธ์ถอยห่างจากพลเอกประยุทธ์จำนวนมากนะครับสาเหตุเพราะอะไรเพราะ มองการเมืองเท่าตามองเห็นแต่ที่ผ่านมาพอเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็มาปรับกลยุทธ์ในการใช้ยากไหมหลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตยาก ถ้าคุณไม่เข้าใจการเมืองอย่างลึกซึ้งคุณไม่มีทางเลยใช้หลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตไม่ได้ใช้ไม่เป็น ดูจากไหนนะในอินเดียตอนนี้อินเดียเลย อินเดียเนี่ยการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกายังเอาไม่อยู่เลย นะครับพอเอาไม่อยู่มันเกิดอะไร องค์การอนามัยโลกยังต้องให้มายึดหลักของประเทศไทย จงภูมิใจนะฮะ ยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นไปเป็นทฤษฎีของคนไทยคิดโดยคนไทยปฏิบัติโดยคนไทยจนองค์การอนามัยโลกยกย่อง ถ้าพลเอกประยุทธ์ แม่นยำในยุทธศาสตร์ผมฟันธงเลยพฤษภาคมรอด นะครับจะมีปัญหาเรื่องของการเมืองไหมมี นะครับจะแก้ได้ไหมแก้ได้ยากไหมไม่ยากมันอยู่ที่วิชั่นหรือวิสัยทัศน์ของผู้นำ นะครับการเมืองมันลึกซึ้งบางคนถามว่าเพื่อไทยจะมาร่วมรัฐบาลหรือเปล่าเป็นกลยุทธ์การเขาเรียกว่าการต่อต้านข่าวกรองเพื่อไทยไม่มาร่วมสาเหตุข่าวนี้มันเกิดมาจากอะไร มาจากที่มีการยุที่จะให้มีการยุบเล่นงานยกเลิกพรรคภูมิใจไทยขับไล่อนุทินชาญวีรกูลฝ่ายต่อต้านฝ่ายค้านเขาใช้ใช้การโจมตีอนุทินลงชื่อล่าชื่อเป็นแสนคนเพื่อขับไล่อนุทิน พอขับไล่รัฐบาลต้องขับไล่อนุทินพอขับไล่อนุทินสิ่งที่ตามมานะครับก็จะเกิดการแตกร้าวในรัฐบาลเขาเรียกว่าหลักแบ่งแยกศัตรูพอแบ่งแยกศัตรูรัฐบาลก็ล่มล่มเสร็จ ฝั่ง นะครับของรัฐบาลก็ปล่อยข่าวว่าเพื่อไทยจะมาร่วมรัฐบาลแทนพรรคภูมิใจไทยก็เป็นการย้อนรอยย้อนรอยกันนะ นั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในระหว่างนี้โอกาสจะเกิดมีไหมมีเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ผมบอกแล้วไงเมษาพฤษภาแตกหักนะแตกหักในคราวนี้มันจะใช้วิธีการแตกหักทางการเมือง หรือจะเอาประเด็นโควิด สิบเก้า มาเป็นประเด็นการแตกหักมันอยู่ที่ว่าถ้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า รักษาได้ นะครับแก้ปัญหาได้มันก็ไม่สามารถเอาเรื่องของโควิด สิบเก้า ได้ แล้วเขาจะมาเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญมุกเดิมอะทุกรอบอะนะคนที่วางยุทธศาสตร์การเมืองฝ่ายต่อต้านเนี่ยจะเอาเรื่องเดิมประเด็นเดิมไม่รู้อะไรจะเอาทุจริตก็เอาไม่ได้นะจะเอาโกงก็เอาไม่ได้ก็เอาเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาตราบจนถึงปัจจุบัน สิบเอ็ด ปีเป็นกลยุทธ์เดิมๆหมุนแบบเดิมยุทธวิธีแบบเดิมต้องเอารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มาใช้จะพูดแบบนี้วนวนวนกลุ่มคนกลุ่มเดิมขบวนการขบวนการเดิมแต่เกมตอนนี้มันมีทุกสีเพราะอะไร เพราะไปเดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองพลาดผมเคย เรียนไปหมดแล้ว นะครับวิธีแก้มีไหมมีไม่ยากผมเคยทำคลิปไปแล้วอธิบายแล้วถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งจำเป็นต้องทำทางออกปลดล็อกทีเดียวแฟลบ กลับมาเหมือนเดิมนั่นหมายความว่า โอกาสจะเป็นไปได้ไหมวิธีการปลดล็อกทำยังไงมีคนถามว่าปลดล็อกทำไงไม่ยากตั้งสภาปฏิรูปขึ้นมาเอาคนทุกสีมารวมกันอยู่ในสภาปฏิรูปอยากเปลี่ยนแปลงโน่นนี่นั่นก็ไปแก้นะครับ ในสภาไปเถียงกันในสภาไม่ต้องเถียงกันนอกสภาไม่ต้องเถียงกันนอกถนนแค่นี้ประเทศก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ที่งดงามคือหมอพยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเหนื่อยล้าสักปานใด เสี่ยงอันตรายจากโควิด สิบเก้า ให้โรคร้ายมาลายหายสิ้น คนไทยทั่วถิ่นต้องร่วมแรงร่วมใจ รู้ว่าเธอเหนื่อย รู้ว่าเธอล้า ด้วยรักและศรัทธา ให้เธอก้าวต่อไป ขอเป็นกำลังใจ ส่งไป ให้ถึงเธอ ให้เธอทั้งหัวใจ ให้เธอสบายใจ เธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ที่งดงามคือหมอพยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเหนื่อยล้าสักปานใด เสี่ยงอันตรายจากโควิด สิบเก้า ให้โรคร้ายมาลายหายสิ้น คนไทยทั่วถิ่นต้องร่วมแรงร่วมใจ รู้ว่าเธอเหนื่อย รู้ว่าเธอล้าด้วยรักและศรัทธา ให้เธอก้าวต่อไป ขอเป็นกำลังใจ ส่งไปให้ถึงเธอ ให้เธอทั้งหัวใจ ให้เธอสบายใจ คือหมอพยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ในใจคนคือหมอพยาบาล สู้ตรากตรำให้พ้นภัยโรคร้ายเธอคือผู้เสียสละ เธอคือดอกไม้ในใจคน